นะเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับเราเคยเอาเรื่องนี้มาคุยกันก็คือญี่ปุ่นแบน
นะฮะ
loli กับระเบียบใหม่บนเว็บ pixiv ที่กำลังเป็นประเด็นนะครับคือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับน่าจะกลางเดือนนี่แหละ
อื ม อืม
ทางเว็บไซต์ pixiv นะครับผมมันเป็นเว็บลงผลงานของนักวาดโดยเฉพาะเน้นที่นักวาด community ญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับซึ่งแบบว่านักวาดต่างๆจะเผยแพร่ผลงานแล้วก็ขายผลงานต่างๆเนี่ยบน ผ่านทางออนไลน์กันบนเว็บ pixiv เนี่ยเยอะที่สุดเว็บหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นเว็บที่ชาวต่างชาติสามารถเข้าถึงเสพงานนักวาดโดยตรงนะฮะนักวาดท่านนี้โพสต์ผลงานตรงนี้โดยไม่ใช่ว่าเป็นแหล่งที่ ใครไปสูบรูปใครมาโพสต์ทีหลังมา repost อะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืม
มันคือเว็บไซต์สำหรับต้นทางในการเผยแพร่ผลงานเลยผมเองก็มีลงผลงานกับเว็บนี้เหมือนกันนะครับทีนี้
อืม
ย้อนความนิดนึงก็คือเว็บไซต์ pixiv เนี่ย
พิกซี่
มันมีก็คือมันขายผลงานได้ถูกป่ะดังนั้นเนี่ยการขายผลงานการหารายได้การจ่ายเงินต่างๆเนี่ยมันผ่านระบบบัตรเครดิต
อ่า
ทั้ง Visa Card Mastercard ต่างๆตามปกติเลย
อืม
ซึ่งไอ้2บริษัทบัตรเครดิตเนี่ยมันคือบริษัทสากลถูกป่ะ
อืม
และด้วยความเป็นบริษัทสากลนะครับ หลังๆมาเนี่ยกฎระเบียบการควบคุม ผลงานการค้าขายสื่อที่แบบว่า สื่อที่เกี่ยวกับเยาวชนเกี่ยวกับโน่นนั่นนี่เนี่ย มันก็เริ่มมีความเข้มงวดมากขึ้น
อืม
ทำให้เว็บ pixiv เนี่ยมีการประกาศมาว่า ต่อไปนี้เนี่ยผลงานบางแนวนะฮะจะไม่สามารถวางขายในเว็บไซต์นี้ได้แล้ว blah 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 นะครับซึ่งแน่นอนไอ้อย่างตามภาพปกเลยคือแนว loli เองก็โดนนะครับแต่ผมขอไม่พูดเยอะมากเพราะว่าไลฟ์รอบนี้นะฮะไลฟ์รอบที่คุยอันนี้ไปแม่งติดเหลืองเว้ยเข้าใจว่าแม่งมีแบบว่าอะไรนะเนื้อหาที่อาจจะเราพูดถึงเรื่องสิ่งผลงานติดเรทโน่นนั่นนี่
อืม <laughs> เออ เออ
หลายคำหลายครั้งก็เลยติดเหลืองนะฮะดังนั้นผมจะไม่พูดเยอะแต่นี้
อืม อืม
ถามว่าเอามาพูดตรงนี้เนี่ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับอะไรยังไงใช่ไหมคือพอดี
อืม
วันนี้เพิ่งวันนี้เว้ยวันนี้นะฮะ pixiv ภาษาอังกฤษเพิ่งลงประกาศ แล้วก็
เออ
เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา pixiv ญี่ปุ่นนะลงประกาศไปแล้วเขาจะลงเหมือนกับลงรายละเอียดเพิ่มเติม
อืม
ซึ่งไม่แน่ใจว่าผ่านการ มันเป็นการประกาศที่ผ่านการปรึกษากับทางแบบว่าเนี่ยสวอาคามัสึเคนนะฮะที่เขาพูดไว้ตอนนู้นเลยว่าแบบเขาจะมีนัดเข้าไปพบ pixiv เพื่อแบบหารือเรื่องนี้อะไรเงี้ย ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็
อืม
ต้นเนี่ยเพิ่งวันนี้หยกๆเลยเนี่ยเขาก็มีการลงประกาศทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษ ลงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเคสเรื่องการแบนแนว loli แนวกับสัตว์แนวโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ย ว่าลง detail แล้วมันเป็นยังไงพี่จินได้ดูรายละเอียดในนี้ป่ะเป็นยังไงบ้าง
อืมอื ม ดู ก็พี่อองญี่ปุ่น ไม่ได้ดูเพราะว่าตั้งใจว่าอ่านไม่ออกแต่
อ่า ครับ
เห็นเพื่อนๆในคุยกัน บอกว่างง
อ่า อ๋อฮอฮอฮอ
ว่ามันอันที่ก่อนแต่ว่าญี่ปุ่นก็เป็นไปได้มั้งมันภาษาทางการมันอาจจะงงเป็นไปได้แล้วก็ผมก็เลยรอภาษาอังกฤษซึ่งวันนั้นน่ะมันตอนที่ญี่ปุ่นประกาศอ่ะมันยังไม่มีภาษาอังกฤษ
ครับ อ่า
ก็รออยู่เหมือนกันจนกระทั่งมีแฟนของเราเป็นซามูไรใช่ไหมหรือเป็นแบบไดเมียว
มีซามูไรท่านหนึ่งส่งมาให้ผมพอดีว่าเอ้ยประกาศภาษาอังกฤษมาแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกเอางี้บอกก่อนตอนแรกคือผมเห็นประกาศภาษาญี่ปุ่นวันก่อนแล้วอย่างที่บอกวีคนี้ผมแม่งยุ่งสัสๆเลยคือ
ใช่ส่งมา อืม อืม อืม
ยุ่งกับการเขียนเมลภาษาญี่ปุ่นจนจะอ้วกแล้วแล้วมาเห็นประกาศภาษาญี่ปุ่นอีกคือโอ้
อืม <chuckles>
please พอก่อนอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูได้โปรดได้ไหมอะไรเงี้ยผมกะว่าแบบ
<chuckles> อืม อืม
สักอาทิตย์หน้าก็หยิบเรื่องนี้มาคุยแล้วกันยังแบบ หมดอารมณ์ยังขี้เกียจดูนะครับแต่พอดี
อืม <chuckles>
ก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกที่ ไปเจอประกาศของภาษาอังกฤษมาแล้วแล้วก็ส่งมาให้เราดูนะฮะก็ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ
อืม พอดี อืม
ก็คือได้ว่าโยนให้พี่จินดูว่าเป็นไงบ้าง
ใช่แล้วก็ ถึงบอกไง เออ
นะฮะ
ก็โอเคที่เพื่อนๆบอกว่างงภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
อ่า
<chuckles> วกไปวนมาเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าแต่เข้าใจได้ว่าทำไมวกไปวนมา
ครับ
ก็ ให้สรุปเอาขอไม่ ขอไม่แปลแบบตรงประโยคตรงประโยคนะเพราะว่าอาการมันจะเหมือนกับนั่นน่ะจำได้ไหมแต่ประกาศของลูเชียตอนที่เป็นนั่นน่ะที่เป็นจดหมายอ่ะที่โดนคนที่โดนบ่นกันว่าฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะคือ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
มันมีความซ้ำซากความกำกวมตรงนั้นอยู่ถ้าแปลแบบ
อ่าอ่า
เอาใจความสำคัญเลยก็คือตอนแรกๆอ่ะก็คือว่าเอ้ย pixiv เรายังใส่ใจกับอิสรภาพในการแสดงออกของเพื่อนๆของลูกค้าทุกคนอยู่นะ
อ่าอ่า
แต่ว่าเราต้องการทำเลยนะเราต้องการทำให้สถานที่นี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน
อ่า
ต้องมีมาตรการอะไรเข้ามาควบคุมหน่อยนึงตามที่เราได้ประกาศไปแล้ว
เออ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  เออครับ
ซึ่งเราได้รับฟัง feedback มาจากหลายๆทางจึงเกิดจากเลยมีประกาศนี้ขึ้นมาว่าขอแก้ไข
อ่า
เปลี่ยนแปลงบางส่วนที่เคยประกาศไปแล้วซึ่ง
อืม
<coughs> ไอสิ่งที่จะอัปเดตถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่15ธันวาคมเป็นต้นไป
อืม อืมอืม
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมีอะไรบ้าง
อ่า
<coughs> จากเดิมที่นั่นแหละถ้าเกิดของเก่านี่จากเดิมเลยที่บอกว่าใช้ เป๊ะๆเลยว่าห้าม porno นะห้ามมี abuse นะห้ามมี obscenity
อ่าอ่า ครับ
ขอใช้คำนี้แล้วกันการเลืองนะโทษทีที่ใช้ภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำแบบเจาะจงไปเลยว่าอันไหนไม่ได้อันไหนได้อันไหนไม่ได้อันไหนไม่ได้
อืมอืม อืม ครับ
ก็พอขอเปลี่ยนว่า
อืม
ในก็คือคนที่นะคือไม่ได้ เจาะจงอ่ะมันใช้คำว่าถ้า pixiv พิจารณาว่ามันขัดกับมาตรฐาน ที่อยู่ในสังคมของ บูธ pixiv Fanbox
ศีลธรรมอันดีของ
นะ <laughs>
สังคม จริงๆเอาภาษาญี่ปุ่นเองมันใช้
เออ ไม่ใช่ของสังคม
ของ
ใช้คำว่าของสังคมใช่ป่ะ
ของอะไรนะ อืมอืมอืม
เออแต่ไม่มีคำว่าของสังคมภาษาอังกฤษใช้คำว่า standard of decency
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็กำกวมไง
ศีลธรรมอันดีว่าง่ายๆอ่ะ
ไอ้ขัดต่อ กฎหมาย law ordinance
อืม
ซึ่ง แต่ว่าคนที่พิจารณาก็คือนี่ไงบูธ pixiv Fanbox
อืมอืมอืม
แล้วก็ pixiv Request Feature ก็คือตาม ระบบต่างๆของ pixiv นั่นแหละ
ครับ
คือขัดไม่พอต้องคนที่พิจารณาก็จะเป็นพวกนี้แหละพวกบูธ pixiv ก็คือพนักงานพิจารณาอีกทีหนึ่งว่ามันขัดกับสิ่งที่
อืม
เป็นเคยกำนอม ถ้าเกิดญี่ปุ่นใช้คำว่าสังคมแต่ภาษาอังกฤษเขาบอกประมาณว่าอะไรนะ
อ่า
ผิดต่อมาตรฐานที่ควรจะเป็น
อืม อืมอืม
อะไรใช้คำกำกวมกำกวมอะนะ
อ่าอ่าอ่า
และจากแต่ว่ามีการอ่อนโอนมาหน่อยก็คือว่าคำเก่านี่คือบอกว่าจะยกเลิกจะ terminate จะทำลายทิ้งเลย
อ่า
ก็คือจาก terminate เนี่ยใช้คำว่า prohibit และ limited limiting ก็คือ
อืม
อาจจะไม่แบนก็คือจะขอแบบว่าคล้ายๆว่าแขวนไว้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งคือยังเป็นคือไม่ทำลายเลยสมาชิกยังคงอยู่
อืม ให้ทำการตรวจสอบและแก้ไข อ่า อืมอืมอืม
อะไรอย่างนั้นแล้วก็จะไม่ terminate ไปเลยก็คือจะ limit การใช้ก็เหมือนกับว่ายังสมาชิกไอระบบเขา account ยังใช้
อืม
ยังมีอยู่แต่อาจจะใช้ไม่ได้เต็มรูปแบบ
อืม
ก็คือแขวนไว้ก่อนแล้วก็มาคุยกันอีกทีหนึ่ง
อ่า แล้วก็จริงๆ
อ่า อ่า
มีการลง detail เพิ่มอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจและผมรู้สึกว่า
อืม
ถ้าจะ work อยู่นะฮะอันนี้คือวันคือต้องบอกว่าเมื่อกลางวันผมเอาเวลาในคลาสเรียนมานั่งดูนิดหน่อยแล้วผมเจอ
อืม
keyword หนึ่งที่ค่อนข้างดีก็คือนอกจากเรื่องของ
อ่า
อะไรนะมาตรการในการลงโทษของที่พี่จินว่ามาแล้วอ่ะมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม อืม
ต้องเป็นผลงานต้องเป็นผลงานที่มีองค์ประกอบ สมจริง มากเกินไป
อ๋อใช่
อ่าความสมจริงที่ว่าคือเขาคือถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ว่า
อืม
highly realistic อืม
อืม
live action element
ไม่ใช่ ไม่ใช่คำว่า
หรือ
live action กูโคตรขำเลย
live action element หรือ highly realistic ซึ่ง
เออ
live action element เนี่ยผมเข้าใจว่าเทียบกับคำภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันคือคำว่า อะไรนะ คำว่าจิชะจิชะคือ จิชะคือมัน คือเอางี้นะถ้าจิชะเนี่ยเอาคำนี้ไปโยนลง Google มันจะแปลออกมาเป็น live action เว้ยซึ่งแบบว่าเชี่ยแปลว่า
เออ <laughs>
อะไรของมึงวะแต่ว่าจิชะในที่นี้เนี่ยคือต้องบอกว่า
ภาพเสมือนจริงเหรอ
พูดง่ายๆคือ ภาพถ่ายที่ดูเหมือนของเป็นภาพถ่ายจริง ว่าง่ายๆคือเอาง่ายๆนะ
อืม
สรุปก็คือผลงานที่โอกาสเข้าข่ายเหล่านี้เข้าข่ายแบนสูงอ่ะคือผลงานที่คุณ
อืม
generate ออกมาเป็น 3D ที่อาจจะแบบว่าสมมติคุณปั้น 3D ออกมาได้เหมือนเด็กจริงๆมากๆหนึ่งไอ้พวกนี้โดนถูกป่ะไอ้พวกนี้คือเข้าข่ายว่าโดน
อืม อืม
หรือใกล้เคียงความเป็นจริง highly realistic เช่นแบบว่าแบบ
ชอบมากเลย
คือง่ายๆพวกที่จะลำบากอะทำแบบนี้นะคือพวกที่ทำขาย18บวกในเชิงแบบว่า งานแบบ semi-real ขึ้นไปอะ
งานที่ไม่ใช่มังกะเออ
semi-realistic ขึ้นไปที่ไม่ใช่ลายเส้นการ์ตูนอะอันเนี้ยจะโดน
อืม
นะครับ ซึ่งดังนั้นนะฮะ จะบอกว่า พอเป็นแบบนี้อ่ะมันเบาลงเยอะเลยนะเว้ย
อืมก็ใช่เพราะแทบไม่ค่อยเห็นจริงๆไม่ค่อยเห็นแนวแบบ <chuckles> highly realistic เท่าไหร่ เออ
คือ แนวเนี้ยพูดก็พูดคือใน pixiv มันมีเว้ย คือผล
มีรู้
creator สาย 3D ที่ทำผลงานติดเรทอ่ะมันมี
อืม
ดังนั้นเนี่ย แล้วมันมีไม่น้อยด้วยจริงๆคือบางคนแม่งปั้นโมเดลสวยมากแบบว่าดู real เลยจงใจให้
อืม
real เลยอะไรเงี้ยมีอยู่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ย ก็อาจจะต้องควบคุมกันจุดตรงจุดนั้นแต่ณจุดนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูในประกาศล่าสุดเนี่ย
อืม
ลายเส้นการ์ตูนค่อนข้างจะปลอดภัยป่ะ
อืม ใช่
ลายเส้นการ์ตูนอนิเมะจัดๆเลยแบบลายเส้นที่การ์ตูนการ์ตูนเลยอ่ะผมว่าค่อนข้างจะปลอดภัย
อืม คำแต่ชอบ
ว่าไงฮะ
ไม่รู้ดิภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า highly realistic แปลว่า realistic ธรรมดาก็รอดดิ มันใช้คำว่า
ไม่
highly realistic ไง
ไม่ highly
<chuckles>
realistic ในบริบทนี้นะก็คือใกล้เคียง
เออ
มีความใกล้เคียงความสมจริง
อ่าอ่าอ่า
ซึ่ง เอางี้ highly realistic นะผมดูภาษาญี่ปุ่นแล้วผมรู้เลยว่าแม่งแปลมาจากคำว่าอะไร
ที่ผมแซวแหละอ่า อืม อืม
นะฮะมันแปลมาจากคำว่
อ๋อโอเค
า จิตสึเอ้ยไม่ใช่ชาจิสึเซกะทาไค ชาจิสึเซ
อืม
กะทาไคเนี่ยชาจิสึเซแปลว่า
อืม
สมจริงกะทาไคนั่นแปลว่าหมายถึงภาพที่สมจริงมากๆก็คือหมายว่า
อืม อืม
ภาพนี้จริงไม่ใช่ภาพจริงแต่มึงทำออกมาเหมือนของจริงมากๆอันเนี้ยโดน
อืม โอเคเออถ้าบอลอธิบายอย่างนี้เข้าใจ
คือภาษาอังกฤษแต่มันใช้คำอาจจะทำให้แบบว่าเอ้ย
อืม
ใช่อย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยอยู่นะครับแต่ว่าพอเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยเข้าใจมากขึ้นเยอะเลยก็คือว่าง่ายๆเอาง่ายๆสรุปอีกทีนะสรุปอีกทีสำหรับแบบ
เออของมึงเออ อืม
ต่อจากหัวข้อไลฟ์ตอนนั้นนะณตอนนี้นะฮะออกระเบียบใหม่ก็คือเส้นการ์ตูนน่าจะปลอดภัย
อืม อืม อืม
น่าจะปลอดภัยส่วนงานแนว realistic ก็ระมัดระวังตัวกันดูนะครับว่าเอ้ยเราสามารถปรับแนวทางยังไงได้บ้างนะครับฉะนั้นคิดว่าณจุดนี้นะณจุดนี้
อืม
สายนักวาดทั่วๆไปน่าจะยังไม่มีปัญหาอะไรกับ pixiv นะครับ พวกแบบว่าออกบูธคอมิเกะธีม loli อะไรเงี้ยน่าจะโฆษณาได้อย่างไม่ติดปัญหาอะไร แต่สาย 3D เนี่ยก็ตามนั้นนะครับ